นี่คือเม็ดเลือดขาว killer T cell ที่ถูกกระตุ้นขึ้นมานะครับ มันอยู่ในกระแสเลือด มันจะเข้าไปทักทายเซลล์ทั่วๆไป ถ้าเจอเซลล์ปกติก็ทักทายแล้วไม่ผิดปกติอะไรแล้วก็จากกันไปนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันไปเจอเซลล์ที่ผิดปกติขึ้นมา อย่างกรณีของเซลล์ติดเชื้อ ทักทายแล้วก็พบมีอาการผิดปกติที่พื้นผิว cell membrane ของเซลล์ติดเชื้อ ก็ไม่ไปไหนละ ฉันจับเกาะติดเลย จะเกาะติดเลย แล้วก็ส่งสารออกไปเรียกพรรคพวกทุกเม็ดอื่นๆ เข้ามาช่วยกันจัดการกับเซลล์ติดเชื้อนั้น ตัวเองก็เริ่มเจาะรูเข้าไปในเซลล์ติดเชื้อด้วยสารพอร์ฟอรินนะครับ สีชมพูตรงนี้นะครับ เจาะรูเข้าไปเรื่อยๆให้มันเข้าไปในเซลล์ที่ติดเชื้อนะครับ เมื่อเจาะรูได้แล้วนะครับ ก็พ่นสารแกรนซาม คือสารสลายโปรตีนเข้าไปในเซลล์ติดเชื้อนั้น เซลล์ติดเชื้อเป็นโปรตีนก็สลายเป็นจุณไป แล้วเชื้อที่อยู่ในเซลล์ติดเชื้อก็เป็นโปรตีนเหมือนกัน ก็สลายเป็นจุณไปด้วย